มันเต็มพอแล้ว
พอแล้วมันเล่นกันแล้วมันเล่นกันแล้วค่ะมันเล่นกันแล้ว
ก็มันสนุก
ตอนนี้เรามาแหล่งท่องเที่ยวอีกแหล่งนะครับ เชิงอนุรักษ์ธรรมชาติประมาณว่า เป็นแหล่งหาความรู้นะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ ฟาร์มทานทำอะไรอย่าง เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิง อะไรเขาเรียกว่าเชิงอะไร เชิงเกษตรนะฮะ มีฟาร์มนั่นฟาร์มนี่เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ไงฝากกดติดตามกด Subscribe
แล้วนั่งอยู่ข้างล่างนั่นแหละ ไม่ไหน นี่ทางนี้ ลงไปทางนู้น ทางนู้นนู่น ตรงนั้นไปเล่นข้างล่างอันนี้มันอันใหญ่ ผู้ใหญ่ อันข้างล่างกับไอเดียสำหรับเด็ก แต่อันนี้เสียว เสียว
เดี๋ยวอย่าไปนั่งพิษ
เสียวมากเลย
ก็จับม้าสิลูก โยกไปเลยมันไม่ล้มหรอกโยกเลย
ไม่ล้มหรอก
เดี๋ยวป้าถ่ายรูป นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยวป้าถ่ายรูปแป๊บนึง อันนี้มันทำไงครับพี่สาร มันคิดยังไงครับ
หนูก็อย่าไปใกล้มันตัว
พี่เขาจะมา
เดี๋ยวพี่เขาจะสอนทำ
เออร้อนร้อนจริงๆเหรอ
อ่ะลงไป เอาผ้านี่เอาอย่าเดียวขึ้นเก้าอี้ เหยียบเก้าอี้ลูก
แต่ต้องอยู่ข้างนอกหรืออยู่ข้างใน
อยู่ข้างในค่ะ
อ๋อ
ไหนบอกว่าจะเอาฉันอยู่เก้าอี้
สตรอเบอรี่มาใส่ได้ไหม
ไม่มี
ไม่พี่มีสตรอเบอรี่อยู่ได้ไหมได้ไหม
ไม่ของน้องมี ใส่เอามาใส่ได้ไหมของเขาเนี่ยมีอยู่ของเด็กเนี่ยอยากเอามาใส่
ได้อยู่ใช่ไหม
ของตัวเองมีอยู่
ได้ได้
เอามาใส่ได้ เอามาใส่ได้หนูอยากใส่เหรอ ใส่ได้
เราจะเอาถ้าเป็นพวกของหวานจะ พิซซ่าแล้วก็อวดจะเอาไปอัน แล้วก็โรยให้ทั่ว
หยิบแป้งไอเดียหยิบแป้ง
อ่ะหยิบแป้งสิ
เดี๋ยวหยิบแป้ง
พี่ทำสิทำเลยเร็วๆอย่าช้า
พีชหยิบดู
หยิบไอเดียหยิบแป้ง
หยิบแบบนี้ลูก
แม่ยังไม่เอา
โรยเลย
หยิบไม่ถึงหนูก็ต้องไปขึ้นนู่นสิอ่ะ
เออ ไอเดียยืนค่ะ
เอออ่ะโรยเอาโรยแป้งหยิบ
เนี่ยโรย
เลยเฉย
เยอะ
สนุกอะ สนุกมากๆเลย
โรยอย่างนี้ลูกโรยโรยอย่างนี้เออ โรยให้มันอย่างนี้ค่ะทำมือโรยโรยอย่างนี้เออ
ๆไอเดียใส่ข้างขวา
แล้วรอฟังพี่เขาให้ทำ
เร็ว
แป้งอ่ะ
20 ครั้งนะคะ
อ่ะ20
เหรอ
เอามือออกทีลูก อ๋อคือกดเอามือกดกดกดไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ
กดไอเดียกด
มือน้องพลาสติกเนี่ย
ถ้าติดโรยแป้งได้นะคะ
เอามือโรยแป้งก่อนเอาแป้งใส่มือเออ เอาสุด ชิ้นยังไงสุด
เออเอา เออ
อ่า
ให้สูกินอ่ะเอาเปลี่ยนกันนวดไป
อย่าดีอ้วนได้ซิวเดี๋ยวเดี๋ยว บอแมนหรอกว่าลงรถนะ
นี่ดู
เอามันกินน้ำ
ป้าทำให้ดูพีทเอาตรงนี้ลูกแรงกดหนูกดลงให้มันเป็นแบนทำยังไงก็ได้ให้มันแบนลงไปเรื่อยๆอ่ะกด
เดี๋ยวพี่ทำเองเดี๋ยวพี่ทำเอง พี่มีแล้ว
<laughs> เออ กดไปอีก20 ครั้งกดไปเรื่อยๆลูก
เอาอายาไม่อย่าปาด
เออกดให้มันแบนๆค่ะ
เอาเลยกดเลยกดเร็ว
เอาให้มันเป็นช่วยกันนวดเร็วๆไอเดียก็นวดข้างนี้เอานวดบอกนวดแบน
เออ อ่า อย่าให้มันฉีกจากกันนะลูกให้นวดค่ะโอเคนั่นแหละพีทำถูกต้องแล้วเออ ไอเดียเอามือออกลูก
เดีย
ไปพี่เขากำลังเตรียมเครื่องอยู่ลูกเออ
ถอยหลังเลยนะ
เดี๋ยวยิ้มหวาน
โรยแป้งใส่นี่เลยค่ะแล้วก็ซ้อมกิ้งเลย
เอาแป้งใส่น้องพิษ
อ่า
ไม่ไปไหน
พีท โรยอย่างนี้โรยใส่อย่างนี้แล้วก็
แป้งโรยใส่
อ๋อเดี๋ยวหนูทำเอง
ซ้อมกิ้ง
แป้งของมีอยู่แก้มน้องมันกิ๊กเอา
กิ้งทีนี้กิ้ง
กิ๊กเลยไอเดียเอาให้ ถึงวันนี้หน้าบุก
เหมือนหนูเล่นดินน้ำมันนะลูก
มันสนุก
สนุกก็จะสนุกเกินไป เราทำของกินนะลูกเราไม่ได้ทำเล่น
ก็นั่นแหละมันสนุกทำของกินอ่ะ เอา ขอทำบ้าง
หนึ่งพันนะ <laughs>
ไหนน้องพี ไหนน้องพีดูสิ
เก่งเก่งค่ะ
ไหนดูเดี๋ยวพี่เขาจะได้ให้เอาหน้าใส่ลูกพอก่อนลูกแป้ง พี่แป้งหมด เอากิ้งให้มันไอ้แบนออกมาให้มันข้างนอก
ดีค่ะพีทเอาจับแป้งแล้วโรยใส่อันนี้เออโรยโรยโรยทั่วๆดีเออนั่น
มันน่าเกลียดเลย
เดี๋ยว
ถูกต้องเออเอาหมุน
เดี๋ยวพี่เขายังไม่ได้เอาใส่รอก่อน
หมุนทีนี้พอแล้วพีทจะใส่เยอะ พอแล้ว
พอแล้วลูก
ไอเดียจับแป้งพีช
ไอเดียจับแม่จับแป้งโรยพี่พีชหน่อยเร็ว
จับแป้งโรยพี่พีชเลย
ดีมาก
เอาแป้งใส่ให้พี่พีชหน่อย
พอแล้วพอแล้วลูกไม่ต้องโรยแล้วมันเยอะแล้วแป้ง
ไป
ทำดูที่ทำดูที่
อย่าหยิบเยอะนะหยิบนิดนิด
เออ
โรย
เยอะไปเปล่า
พอละเนี่ย ไอเดียอะไรติดผมเนี่ยเอาออกหน่อย นี่เอามือนี้
โรยให้พี่พีชเลย
เออ
เอาโรย น้องพี่ทางนู้นน่ะมันอ่ะอย่าให้แป้งมันออกไปสิหนูทำหนูต้องดูด้วยอ่ะ เอาเลย อะไรติดเนี่ยเบิ้งป้าออกให้
แป้งค่ะ พี่พี่ อย่าลืมเติม โอเค
เนี่ยรีดออกแล้วมันนี่ลูก อย่าทิ่มอย่าทิ่มเดี๋ยวพี่เขาใจนั่นแล้ว
เอาสตรอเบอรี่ไปให้
อย่านะ
แม่แบ่งสตรอเบอรี่ไว้ยัง
ได้ล้างแล้ว
ดีพีชอย่างนั้นแหละถูกต้องเออนั่นมันยังแซ่บ ใหญ่ไปแล้วมั้งบาวานเนี่ย
อยู่แล้ว
พอแล้ว
มันเต็มพอแล้ว
พอแล้วมันเล่นกันแล้วมันเล่นกันแล้วค่ะมันเล่นกันแล้ว
ก็มันสนุก ออกไม่ได้
แป้งเยอะนี่มันไม่เป็นไรใช่ไหมครับ ไอ้แป้งที่เป็นผงไม่เป็นไรใช่ไหม ดูเดี๋ยวพี่เขาจะทำให้ดูลูกพี่เขาจะทำให้ดูก่อนเป็นตัวอย่างนี่เขาทำอย่างนี้ พี่ว่าแป้งมันเยอะไปป่ะ
เอาเห็ดเลยอ้วนเห็ดเลยเอามือน่ะจับเลยอ้วน
ทาเลย
แล้วสุกก็กินให้เบิดสามคนตัว
พี่เขาจะใส่เครื่องแล้วนะ
อ่ะ
ทำเองกินเองอย่าค่ะ
อ่ะ เอาทำ พิซซ่าได้ยัง
พิซซ่าน่าเกลียด
วัน
พิซซ่าน่าเกลียด
จับผมออกหน่อยจับผมออก
น่าเกลียด
มันบังนะ
มันปัดมือกันแล้ว
แผลเราได้เลยไอเดียนี่นะ
น่ากิน
แกล้งมาได้เลย ถ่ายภาพนิ่งยังถ่ายภาพ
บอก
พี่จะทำอันนี้ให้ เอาวางตรงไหนหยิบใส่
ได้กันอยู่คนละอัน
หยิบเลยค่ะลูกคนละอันบลูเบอร์รี่ แต่งเอาลูกว่ามันหน้ามันจะสวยแบบไหนแต่งเอา
พวกกินดอก
โอ้ไอเดียอยู่ที่เดิม
ไอเดียขยับออกไปด้วยหยิบออกไกลๆด้วยสตรอเบอรี่นะ
ไอเดียขยายออก
เอากระจายออกลูกอาจจะกระจาย
นี่ดูหนูต้องใส่สลับกันบ้างให้มันอยู่คนละที่กัน เออ
วางกระจายกระจาย
เห็ดหน้าปูอัดสับปะรด
โอ้ pizza หน้าสวยยังเลย
แล้วก็กำชีสใส่เลยค่ะ
รส กำใส่เลยลูกกำโรยเปล่า
เอาดู
โรยโรยชีสสิ
โรยบื้อไม่ต้อง
ไอเดียหยิบไหมหยิบกับพี่เขาโรยเร็วๆยุ้มยุ้มยุ้มเร็วๆโรยเลยเนี้ย
หยิบเอา เร็ว โรยเร็วๆ
ไม่เอาเหรอ
แล้วป้าจะแบ่งไว้ตรงนี้ เอาหนูหยิบใส่คนเดียวหนู เอาโรยเลย
ไม่
เท
ทีเลย
เลยเดียว
เอาขาออก
เอา
เอาไปเลย
มันก็เอาขาเข้าไปใส่เนาะ
ยืนขึ้นยืนขึ้น
ยืนขึ้นสิ
ยืน
ยืนสิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอายืนขึ้นยืนทำ
ยืนลุกขึ้น
เอาชีสใส่
เอานี่ใส่พี่เขาจะได้อบให้
โอ้โห มันน่าอร่อยเองเลยชีสเต็มเลยโอ้ บังนี่ยังไงเหรอ เออ เสร็จแล้วไปหนีไปดิ
เสร็จแล้วไปล้างมือ ไปล้างมือ ดูเตาอบมาล้างมือ
เดี๋ยวทีละคนใจเย็นๆพี่เดี๋ยวแม่ลงไปแบ่ง พี่ออกก่อนเดี๋ยวแม่ลูกแบ่งให้อาพัน ไอเดียไปพันมาไอเดียมาล้างมือ ไปออกไปข้างนอกไป
ไปเล่นเลย
หยุดโยนพีชเช็ดพีชหยุดก่อน
พี่พีรอเดียด้วย เดี๋ยวยัง ไม่แค่เล่น
นางเอก MV เดินมาช้าถึงหนึ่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 ง โอเค หยุด
Zombie Apocalypse.